เหรียญ 2 บาทเนื้อทองเหลืองปีพ.ศ. 2560 มีราคาเหรียญละ 5,000 บาทจริงไหม ตามมือใหม่ขายเหรียญ channel ไปหาความจริงนะครับทุกคนไปกันเลยครับไป
Imagine floating weightless, like a satellite in the black sky.
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับ FC ที่อ่านคอมเมนต์ช้านะฮะ และบาง คนที่เข้ามาใหม่ที่ผมไม่ได้ตอบไม่ได้อ่านก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ต้องดูเนื้อหาในคลิปนะครับผมไม่ใช่ดูแค่ปกคลิปนะฮะรับซื้อจริงไหมเอาในคลิปผมก็บอกแล้วว่าช่องผมเป็นช่องอะไรนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะขายจริงๆก็ต้องศึกษาดูคลิปให้จบก่อนหรือไม่อยากดูช่องผมก็ไปดูช่องอื่นก็ได้ ช่องผมพูดแต่ความจริงเน้นแต่ความจริงนะฮะใครไม่ชอบไม่ว่ากันนะฮะใครไม่สะดวกดูผมก็ไม่ได้ว่านะครับผมไม่จำเป็นต้องเอายอดไลค์ยอดวิวนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับผม ช่องผมสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับผมรีวิวแบบบ้านๆผิดบ้างถูกบ้างก็รีวิวแบบคือ รีวิวแบบให้คนมันเข้าใจง่ายนะครับผมไม่ต้องแบบใช้ศัพท์นู่นศัพท์แบบนี้นะฮะโอเคนะครับผ่านไปเยอะแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องเลยนะฮะ ก็ต้องบอกก่อนว่าผมก็รีวิวแบบบ้านๆนะครับผมอาจจะพูดไม่ถูกต้องบ้าง 100% นะฮะก็อาจจะมีตกหล่นบ้างขาดเหลืออะไรก็ต้องคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผมก็จะได้รู้ไว้นะครับ ก็ไม่ต้องเชื่อผมเสมอไปนะครับผม คุณจะได้รู้ไว้ก็ดีนะครับผมเผื่อใจไว้นะฮะจะได้ไม่เสียความรู้สึกนะครับผมโอเคนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญ2 บาทเนื้อทองเหลืองนะครับผม ก็ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นทองเหลืองของรัชกาลที่ 9 นะฮะพ.ศ. ก็จะเป็นปีพ.ศ. 2560 นะครับผม เหรียญปกติยังไม่มีราคานะครับผม 5,000 บาทไม่จริงนะฮะ แต่ว่าถามว่ามีคุณค่าทางจิตใจนะครับผมเพราะว่าเหรียญ5960เนี่ยมันปีสุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะมันมีคุณค่านะครับผม อย่าไปมองข้ามนะฮะ ผมนี่เก็บทุกพ.ศ. ทุกเหรียญนะครับผมอันไหนเก็บได้นะฮะ เพราะฉะนั้น มีเพื่ออะไรเพื่อจะได้มีไว้แบบ เอาไว้แบบศึกษาไงฮะ เกิดวันใดวันหนึ่งมันสมมุติว่ามันซื้อกันจริงอ่ะเป็นหมื่นเป็นพันสมมุติว่าเขาซื้อจริงๆอ่ะ คุณก็จะได้แบบขายได้ใช่ไหมฮะ คือบางอย่างเข้าไปดูช่อง YouTube ก็แบบเห็นแค่หน้าปกคลิปก็อย่าไปหลงเชื่อก่อนนะฮะเข้าไปฟังเนื้อหาในคลิปนะฮะช่องไหนๆร้านไหนๆก็แล้วแต่นะครับช่องอาจารย์ใหญ่ๆร้านใหญ่ๆทั้งหลายนะฮะเขาก็ พูดเนื้อหาในคลิปไว้ชัดเจนนะครับผมเว้นแต่ไอ้พวกช่องปลอมทั้งหลายนะฮะประมาณนี้นะฮะผมไม่ค่อยอยากจะเอ่ยนะครับผม เดี๋ยวหาว่าผมแบบพูดโอ้อวดแบบนู้นแบบนี้ไม่ใช่นะครับผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับความรู้ 7-8% นะครับผมแต่เรื่องราคาผมรู้แน่นอนนะฮะประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าเหรียญแบบนี้ยังไม่มีราคา 5,000 บาทนะครับผมมันพูดไปเรื่อยมันซื้อไปเรื่อยนะครับผมมันซื้อได้ยังไงนะฮะ โอเคนะครับผม ถ้ามันจะซื้อผมขายให้ผมมีเป็นร้อยๆเหรียญเนี่ย ใช่ไหมฮะ โอเคนะครับไม่ต้องเอาเหรียญละ 5,000 หรอกครับขอแค่เหรียญละ5 บาทผมก็ดีใจตายห่าแล้วนะครับผม โอเคไหมฮะ ขอแค่เหรียญละ5 บาทพอไม่ต้องเอา5,000หรอกใช่ไหมฮะ โอเคนะครับทุกคนนะครับผมทุกคนก็ต้องอยู่ในหลักความเป็นจริงนะฮะ ช่องผมก็สไตล์นี้หาความจริงเรื่องราคาแค่นี้เองนะครับถ้าใครอยากรู้ศึกษามากกว่านี้ก็ เรื่องจำนวนการผลิตเท่าไหร่อะไรยังไงก็ต้องไปที่ช่องอื่นนะครับเพราะว่ามันมีคนรีวิวไว้แล้วนะครับผม ส่วนใหญ่มันมีคนรีวิวเยอะนะฮะ จำนวนการผลิตเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ครับแต่เรื่องราคาแบบยังไงอะพูดแบบอย่างเงี้ยสไตล์อย่างเงี้ยยังไม่มีนะฮะก็มีช่องนี้ช่องเดียวนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวไปดูรายละเอียดใกล้ๆกันก่อนนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผม เอาเป็นว่าบางคนก็โลภก็มีนะฮะ บางทียังไม่ทันได้ดูคลิปเลยนะก็ดูบ้างอะไรบ้างเหมือนเลื่อนผ่านอย่างนั้นแล้วก็พอเขาไม่รับซื้อก็หาว่าเขา หลอกบ้างอะไรบ้าง ช่องผมไม่ใช่ช่องรับซื้อ นะฮะ โอเคไหมครับก็ พยายามไปฟังคือเข้าใจเนื้อหาก็ เนื้อหาเราก็ต้องเน้นเนื้อหาใช่ไหมฮะ คือปกคลิปอะใครๆเขาก็ทำได้มันก็ต้องแบบยกตัวอย่างใช่ไหมฮะ ว่า 5,000 10,000 100,000 จริงไหมเขายกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผมไอช่องปลอมมันไม่ได้ยกตัวอย่างนะครับมันรับซื้อไปมั่วนะครับผม เพราะฉะนั้นนะฮะ หลายช่องมากนะรับซื้อ 50,000 เป็นแสน 2-3 แสน 100,000 บาท นู่นเหรียญที่เขาติดอันดับยังแทบราคาไม่ถึงขนาดนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับทุกคนนะครับประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่ายังขายไม่ได้นะครับผม 5,000 บาทนะฮะ ก็เก็บสะสมไว้ได้นะมีคุณค่าทางจิตใจนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ บางทีผมก็อยากจะพูดเยอะกว่านี้นะฮะแต่ว่ากลัวคนดูว่าแบบบ่นพูดมากอีกใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมก็แทบแบบบางคลิปแบบผมแทบไม่ได้พูดรายละเอียดเลยนะครับก็ช่องนี้สไตล์นี้อยู่แล้วนะครับผมพอผมรีวิวเสร็จปุ๊บ ผมก็สไลด์โชว์ดนตรี แบบดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะฮะ ไม่ใช่ว่ามาถ่ายมาดูแบบเครียดซีเรียสใช่ไหมบางคนก็เข้ามาดูแบบกูขายไม่ได้อะไรไม่ได้พูดถึงว่าต่อให้คุณจะขายไม่ได้ขายได้ก็คุณก็ดูคลิปผมแบบเพื่อความบันเทิงแบบ เพื่อแบบ รู้ไว้อะโอเคไหมฮะประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวผมพูดมากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายนะฮะ คือรู้ไว้ก็ดีนะครับก็เอาเป็นว่าคุณก็รู้ว่าช่องนี้เป็นแบบนี้ช่องนี้เป็นแบบนี้จะได้รู้ไว้ก็ดีใช่ไหมฮะประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะ ชัดเจนอะ หายากมากนอกจากปรมาจารย์นะครับเขาชัดเจนนะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับ bye
Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on, let's let our mind and bodies intertwine. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. You don't need to fall to the call, 'cause they said so. Come on over if you wanna have a good time. No more playing around, but now's the time to cross the line. Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine. Come on.